ANDRE ONANA ตกลงย้ายซบแมนยูไนเต็ดเรียบร้อยแล้ว ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปิดดีลคว้าตัว ANDRE ONANA นายทวารมือหนึ่งจากอินเตอร์มิลานได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โรมาโนบอกว่าทั้งสองสโมสรกำลังบรรลุข้อตกลงกัน และจากนั้นโอนาน่าก็จะเดินทางไปตรวจร่างกาย และเซ็นสัญญากับแมนยูไนเต็ด นอกจากนี้แมนยูไนเต็ดเตรียมที่จะขอวีซ่าให้กับโอนาน่าเพื่อเดินทางไปร่วมปรีซีซั่นกับทีมที่สหรัฐอเมริกา เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการเปิดฤดูกาลใหม่ มูลค่าในการย้ายทีมของโอนาน่าอยู่ที่ 55 ล้านยูโร และจะเซ็นสัญญาระยะยาวเป็นเวลา 5 ปี เชื่อว่าดีลนี้คงไม่มีอะไรผิดพลาด เพราะตอนนี้เหลือแค่รายละเอียดอีกเล็กน้อย ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็สามารถเม้นมาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ หากชื่นชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ